เอาละครับช่วงนี้ถึงช่วงขับเคลื่อน Soft Power ร่วมกับข่าวเช้า NBT ของเรานะครับเริ่มกันที่การส่งเสริมผ้าพื้นเมืองครับผ้าที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด โดยทางจังหวัดพิษณุโลกได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด ใส่ผ้าไทยไปเดินห้าง ตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ส่วนที่อุบลราชธานีครับได้มีการจัดงานเสน่ห์วารินถิ่นผ้าไทยนี่บ้านผมนะผ้าสวยมากๆ มีการเดินแฟชั่นโชว์จากดีไซเนอร์นะครับชั้นนำของไทยและของอุบลราชธานีด้วยครับ โดยงานนี้จัดขึ้นที่หอประชุมศาลาประชาวารินนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ลงไปพื้นที่เลยนะครับ มีเมื่อคู่เห็นสสเปิ้ลกิตธัญญาวาจาดีนะสสคนวารินนะฮะรวมไปถึงท่านสุประสิทธิ์กเจริญยศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมในพิธีเปิดครับ แล้วก็รับชมแฟชั่นโชว์จาก Top 10 อุบลดีไซเนอร์ครับทั้งระดับตำนานแล้วก็สายเลือดใหม่ที่ได้นำเอาผ้าพื้นเมืองที่เป็น Soft Power ของเมืองอุบลนี่ผ้าของอุบลจะเป็นผ้ากาบบัวนะเป็นลายลักษณะลายทางลักษณะแบบนี้แหละสวยงามมากๆนะครับเอามาดีไซน์และสีสันสวยงามมากๆนะฮะมีผ้าไหมด้วยมีผ้าย้อมครามมีผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าขาวม้าครับมาออกแบบตัดเย็บให้เข้ากับยุคกับสมัยสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตด้วยซึ่งนอกจากจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแล้วครับยังมีโอกาสสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเรื่องนี้นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้กล่าวชื่นชมความสวยงามของผ้ากาบบัวเมืองอุบลครับซึ่งเป็นผ้าที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีเป็นสินค้า
อื ม ค่ะ
Soft Power ของอุบลราชธานีซึ่งดีไซเนอร์ต่างๆและมีการตัดเย็บออกมาอย่างสวยงามลงตัวเลยทีเดียวโดยรัฐบาลจะสนับสนุนผลักดันส่งเสริมซุกยู่นะครับผลงานเหล่านี้ให้ทรงคุณค่าต่อไปจะได้เติบโตเป็นที่รู้จักออกไปสู่ตลาดโลกเลยทีเดียวนะครับทางนี้ผู้ร่วมงานยังได้ร่วมทำบุญนะฮะในกิจกรรมนี้มีการร่วมทำบุญบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสมทบทุนโครงการเงินฉุกเฉินเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัยกับสภากาชาดไทยและททท.ก็ร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมอีกแรงหนึ่งด้วยครับ ทางนี้นะครับส่วนชมรมแม่บ้านมหาดไทยที่พิษณุโลกครับขึ้นไปทางพิษณุโลกกันบ้างครับได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดใส่ผ้าไทยไปเดินห้างสนองแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยนายภูสิทธิ์สมจิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านเป็นประธานในการมอบรางวัลครับงานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกก็แบ่งการประกวดออกเป็น3ประเภทด้วยกันครับได้แก่ประเภทสุภาพบุรุษสุภาพสตรีแล้วก็ LGBTQ+ นะครับมีผู้สนใจเข้าร่วมการประกวดจำนวนทั้งสิ้นกว่า 143 รายร่วมกันประชาสัมพันธ์เผยแพร่อัตลักษณ์ของผ้าไทยแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกเพศทุกวัยนำผ้าไทยมาตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายนำไปใส่ในชีวิตประจำวันได้ทุกโอกาสทุกสถานที่ด้วยครับ
สวยทุกชุดเลยนะคะได้ไอเดียใส่ชุดไทยไปเดินห้างแล้วค่ะคุณอ๊อฟคุณผู้ชม
นะฮะ ครับนี่